โรงอาหารโต๊ะเก้าอี้คือเสียหายหมดเลยค่ะ ซึ่งคุณครูมาก็ตกใจมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าน้ำจะมาเร็วแล้วก็แรงขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าน้ำขึ้นประมาณถึงสะโพกค่ะ ส่วนห้องเรียนห้องนี้ก็คือเรียนไม่ได้เลยค่ะ น้ำท่วมหมดเลย ช่วงน้ำท่วมนะคะ โรงเรียนก็ทำการปิด ประมาณ 3 วันค่ะ สำหรับหนังสือเรียนก็เสียหายหมดเลยค่ะ เพราะว่าห้องสมุดก็จะอยู่อาคารนี้ค่ะ ซึ่งโดนน้ำท่วมค่ะ แล้วก็เป็นโคลนด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนโรงอาหารโต๊ะเก้าอี้คือเสียหายหมดเลยค่ะ ซึ่งคุณครูมาก็ตกใจมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าน้ำจะมาเร็วแล้วก็แรงขนาดนี้ค่ะ
ก็มันก็มีส่วนร่วมของชาวบ้านก็ดีเหมือนกันครับแต่ว่าชาวบ้านจะได้ช่วยโรงเรียนให้พัฒนาขึ้น แล้วก็ให้โรงเรียนเราจะมีเด็ก มาเรียนนี่จะได้ดูแลสะอาดเรียบร้อยขึ้นเพราะว่า พวกเราก็ช่วยๆกันทำครับ
แล้วรู้ไหมว่าวันนี้จะกลับกี่โมงรู้ไหม
อันนี้ไม่รู้ครับว่าจะกลับกี่โมงเสร็จตอนไหนก็คงได้กลับครับ
สวัสดีครับผมนายแวอัลอามินตานิมะครับแล้วก็ เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านจอเบาะนะครับแล้วก็เป็นศิษย์ของโครงการไปศรีพรรษานะครับ เราเคยได้รับโอกาสจากมูลนิธิมานะครับแล้วก็ เราก็อยากสานต่อนะครับโครงการดีๆแบบนี้ให้กับน้องๆรุ่นต่อไปนะครับ
เป็นผู้อำนวยการที่นี่ประมาณปีกว่าๆนะครับวันนี้ ทางโรงเรียนขอขอบคุณ ผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางมูลนิธิรักไทยนะครับที่สนับสนุนงบประมาณในการปรับภูมิทัศน์ในครั้งนี้